สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับวงหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย FC แฟนคลับและเพื่อนๆช่องเจ๊เกียวสตอรี่ที่น่ารักทุกท่านค่ะ มื้อนี้มาอัปเดตคิวงานของวงหมอลำใจเกินร้อย ให้พี่ให้น้องได้รับทราบกันค่ะ เป็นคิวงานของเดือนมีนาคม 2568 ค่ะ ใจเกินร้อยบอยศิริชัยก็เป็นอีกวงหมอลำหนึ่งที่มีความปังความดังแฮงนะคะ เพราะเพิ่นก็เป็นอีกหนึ่งวงระดับต้นๆคือกันนะคะ วันที่ 2 มีนาคมคิวงานของเพิ่นอยู่ที่วัดทุ่งสนุนรัตนาราม ตำบลระหาร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ คิวงานวันที่ 3 อยู่ที่วัดหนองหวายไทยยาราม ตำบลวังสำโรง อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตรค่ะ วันที่ 4 อยู่ที่งานพระไกรสิงหนาถ อนุสาวรีย์พระไกรสิงหนาถ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิค่ะ วันที่ 5 งานฉลองพระอุโบสถวัดดอนกู ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิค่ะ วันที่ 6 วัดกลางบุรี บ้านดอนบม ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น คิวงานวันที่ 7 อยู่ที่บ้านเชียงพัง ตำบลนากว้าง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี คิวงานวันที่ 8 วัดศรีบุญเรือง บ้านเพีย ตำบลหนองบัวสิม อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร คิวงานวันที่ 9 อยู่ที่วัดศรีชมพูองค์ตื้อ ตำบลนาโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายค่ะ วันที่ 10 คิวงานอยู่ที่บ้านกระเบื้อง ตำบลบุ่งแก้ว อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีค่ะ คิวงานวันที่ 11 อยู่ที่วัดราชวารีโคกลาม ตำบลโคกลาม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คิวงานวันที่ 12 อยู่ที่วัดพระศรีเจริญ บ้านหัวตะพาน ตำบลหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ คิวงานวันที่ 13 อยู่ที่บ้านหว้า ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษค่ะ คิวงานวันที่ 14 บ้านหนองขาม ตำบลคาละแมะ อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยเด้อค่ะ วันที่ 15 คิวงานอยู่ที่วัดม่วงศรี บ้านโนนม่วง ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ คิวงานวันที่ 16 อยู่ที่วัดกุดหมื่นสวน บ้านนาหนัง ตำบลนาหนัง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายค่ะ คิวงานวันที่ 17 อยู่ที่ งานบุญผะเหวดวัดดำรงเมธยาราม บ้านหนองฮี ตำบลหนองฮี อำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนมค่ะ ส่วนวันที่ 18 เป็นการเดินทางออนทัวร์กรุงเทพนะคะ 19 20 21 22 ค่ะ ออนทัวร์กรุงเทพ 4 มื้อ หากับมื้อเดินทางแล้ว คิวงานวันที่ 23 อยู่ที่วัดศาลาลอย ตำบลบ้านเข้า อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิค่ะ คิวงานวันที่ 24 อยู่ที่บ้านไก่นา ไก่ฟ้า ตำบลเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ คิวงานวันที่ 25 อยู่ที่วัดบ้านเมืองโพ ตำบลเมืองโพ อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คิวงานวันที่ 26 อยู่ที่งานบุญผะเหวดวัดศรีสว่างมงคล บ้านดงหวาย ตำบลห้วยโศก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีค่ะ คิวงานวันที่ 27 อยู่ที่วัดศรีนคราราม บ้านดงเมือง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ คิวงานวันที่ 28 อยู่ที่วัดเลียบบ้านเพีย ตำบลน้ำสวย อำเภอเมือง จังหวัดเลยค่ะ คิวงานวันที่ 29 อยู่ที่วัดสามัคคีศรีอุทิศ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิค่ะ คิวงานวันที่ 30 อยู่ที่วัดหนองค้อ ตำบลวังด่าน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ส่วนวันที่ 31 เป็นช่วงเดินทางกลับบ้านนะคะ คิวงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ พี่น้องรอติดตามจากทางเพจหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยได้นะคะ อันนี้เป็นคิวงานที่แอดมาแจ้งให้ได้รับทราบกันล่วงหน้านะคะ เป็นคิวงานของเดือนมีนาคม 2568 พี่น้องอยู่ในเขตใด อำเภอใด ตำบลใด รอติดตามจากทางเพจหมอลำใจเกินร้อยได้นะคะ และก็รอให้กำลังใจลูกๆกันค่ะ แอดมาแจ้งล่วงหน้าให้ได้รับทราบกัน ช่วงนี้กุมภาพันธ์ อีกบ่กี่มื้อก็สิ้นเดือนแล้วนะคะ คิดว่าพี่น้องทุกๆท่านเนี่ยคงสิตั้งตารอหรือว่าใจจดจ่อสำหรับ FC แฟนคลับ หรือว่าทางเจ้าภาพที่เพิ่นได้มีงานมีการสำหรับรอคิวหมอลำใจเกินร้อยนะคะ หมอลำใจเกินร้อยเพิ่นก็เป็นอีกวงหนึ่งที่ทีมงานคุณภาพกันทั้งนั้นนะคะ สำหรับใจเกินร้อย และบางคิวงานก็สิมีแอนอรดีไปร่วมขึ้นเวทีนำนะคะ FC แฟนคลับของบอยศิริชัย หรือว่าแอนอรดี ก็รอให้กำลังใจด้านหน้าเวทีได้ค่ะ ส่วนน้องเพชรน้องพลอยก็มีแน่เนาะค่ะ ที่สิไปร่วมขึ้นเวทีสร้างความสุขให้พี่น้อง FC แฟนคลับได้ชมกันนะคะ ขึ้นอยู่กับทางเจ้าภาพนะคะ สำหรับพี่น้องสายม่วนสายจวดด้านหน้าเวทีบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ทีมงานหมอลำใจเกินร้อย เพิ่นก็เป็นอีกหนึ่งวงที่ สร้างความม่วนซื่นให้พี่น้องด้านหน้าเวทีได้ม่วนๆจวดๆคือกันนะคะ ก็รอติดตามได้ค่ะจากเพจของเพิ่นนะคะว่าคิวงานของเพิ่นเปลี่ยนแปลงหรือบ่หรือว่าตามที่แอดได้แจ้งไปนะคะ ก็รอให้กำลังใจกันแล้วกันนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังการอัปเดตคิวงานของวงหมอลำใจเกินร้อย แอดก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆ หรือว่าเพื่อนเก่าไปนำนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ใจครับ ในสองข้างก็ยังเป็นตาหักลายตั้งแต่มามากมายยังบอกมีไฟเบรกสายตาอายในป่าเอาใจไอ้คงลงบาดอีกที แพ้ทางคนนี้แพ้ใจคนนี้ งามนอลา นอลาสั่งประงามคักแน่เบิ่งมุมใดขาใจชายเบิ่งเบิ่งซ้าย เบิ่งซ้ายนอนยังนอทับสั่งมางามเทเดโน เบิ่งจอจอหัวใจแห่งไหลสั่นอยากสุดเหลือเจ้านั้น น้องนั้น แห่งแง แห่งงามแห่งเบิ่งได้ใจเทนอ แห่งแง แห่งงามเจ้าเป็นตาถึงไอ้ข้าผู้โตก็นอแต่คนมอทอสะพอโคยันมักหลาย